พูดถึงคุณกันจอมพลังนิดนึง คุณกันเนี่ยเขาโพสต์คลิปเอาไว้ใน TikTok นะคะ โพสต์ให้เห็นปฏิบัติการการทำลายรังสแกมเมอร์ของกัมพูชาโดยใช้โดรนที่มูลนิธิบริจาคไปให้กับทหารก่อนหน้านี้ สะท้อนให้เห็นว่าโดรนที่มอบให้ไปก่อให้เกิดประโยชน์กับประเทศชาติ เดี๋ยวลองดูคลิปนี้กันค่ะ
โอ้ยรอนี่ จังเลยลูกดอกนี่
โอ้ยสแกนเข้าไปใหม่ทั้งหมดเลย
สวยงามครับสวยงามเกือบครับ
คือคุณกันจอมพลังก็โพสต์คลิปนะคะ แต่ว่ามันจะมีภาพที่เป็นหลักฐานว่ากัมพูชาเขาใช้ประชาชนเป็นเกราะป้องกัน ไปตั้งบังเกอร์อยู่ในหมู่บ้าน ตรงกันข้ามกับบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว แล้วเราก็สังเกตเห็นว่ามันมีพฤติกรรมที่มีพลเรือนแอบขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งข้าวส่งน้ำตามบังเกอร์ และปรากฏว่าในบังเกอร์เหล่านั้น เป็นฐานยิงปืนคอของทหารกัมพูชาเพื่อยิงเข้าใส่ฝั่งไทย เราก็เลยต้องโต้ตอบไป เพื่อทำลายบริเวณดังกล่าว
สวยงามครับสวยงาม
ทีนี้ในส่วนของคุณกันจอมพลังที่โพสต์คลิปอะค่ะ บ่าย 3 โมงกว่าๆเพื่อบอกว่าทหารไทยยึดบ้านหนองจานได้แล้ว จากการได้รับการสนับสนุนบังเกอร์และโดรนที่ประชาชนช่วยกันบริจาค จนสามารถยึดพื้นที่ดังกล่าวกลับคืนมาได้ คุณกันก็ลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามความคืบหน้านะคะการสร้างบังเกอร์ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ที่มันยังไม่เสร็จชาวบ้านร้องขอมา ตั้งแต่เด็กวัยรุ่นคนชรา พระทหารมาช่วยกันหมดเลยกรอกดินเข่าถุงกระสอบก็ช่วยกันทำบังเกอร์เพิ่มเติมคุณกันบอกว่าทุกแนวชายแดนในพื้นที่มีบังเกอร์ที่คุณกันร่วมสนับสนุนครบทุกจุด และยังสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆให้ทหารอย่างต่อเนื่อง บังเกอร์สร้างไปแล้วกว่า300จุด งบ10กว่าล้าน คุณกันบอกว่าสามารถช่วยปกป้องชีวิตทหารได้จริงๆสิ่งของที่ประชาชนช่วยกันบริจาค จนทำให้สามารถซื้อโดรนซื้อกล้องกลางคืนอะไรได้เนี่ยก็ให้ทหารไปทหารก็ทำงานง่ายขึ้น คุณกันก็โพสต์คลิปแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วยนะคะ
เป็นยังไงบ้างกองทัพภาคที่1โพสต์แล้วพี่
สุดยอดมากๆนะครับอันนี้ผมได้คุยกับทุกคนนะอัปเดตกันตั้งแต่เมื่อคืนเรามีการสนับสนุนของเข้าไปไปสร้างบังเกอร์เข้าไปด้านในอาจจะเป็นส่วนประกอบเล็กๆที่ร่วมปฏิบัติภารกิจ มันดีใจมากปิดตำนาน 40 ปีที่ไทยเมตตาเขมรให้เขมรเข้ามาหลบภัยแล้วถูกเขมรยึดที่ดินที่บ้านหนองจานวันนี้กองทัพภาคที่ 1กองกำลังบูรพาทหารผู้เสียสละทุกท่านสามารถนำแผ่นดินไทยคืนมาได้แล้วครับสุดยอดจริงๆขอบคุณมากขอบคุณมากมาก เอาซึ้งนะอันนี้ซึ้งนะซึ้งนะสิ่งที่เราทำมันไม่สูญเปล่าซึ้งจริง
ไปยังไงบ้าง
อืม
ส่วนที่สุรินทร์นะฮะเดี๋ยวย้อนไปดูหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ เหมือนที่เมื่อสักครู่นี้เบิร์ตวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามา
ค่ะ
ฝั่งกัมพูชาก็ยิงจรวด BM21 ยิงปืนใหญ่เข้ามาถล่มฝั่งไทยเนี่ยตั้งแต่เช้านะครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์เมื่อเช้าหน่อยนะฮะชาวบ้านเนี่ยต้องวิ่งหลบภัยกันนะครับ
โอ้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  โอ้ตกหน้าวัดตกหน้าวัดเขตวัดเลยเขตวัดเลยโอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 เห็นยิงบีเอ็มมา5-6 ชุดแล้วเนี่ย ตกหน้าวัดเลยอ่ะเหมือนอยู่แถววัดเลยอ่ะ ป๊าด สนั่นหวั่นไหวอะไรกำลังทำกับข้าวกิน โอ้
นี่คือชาวบ้านชายแดนจังหวัดสุรินทร์นะครับที่บันทึกคลิปเสียงจรวด BM21 ของกัมพูชา ยิงลงมาในพื้นที่นะฮะสลับกับเสียงปืนใหญ่ ของฝั่งทหารไทยที่ยิงตอบโต้กลับไปนะฮะก็เป็นเหตุการณ์เมื่อช่วงเช้าวันนี้นะฮะ ชาวบ้านก็เนี่ยฮะถ่ายคลิปเอาไว้แตกตื่นตกใจนะฮะต้องหาที่หลบกัน โดยเชื่อว่าทหารกัมพูชาก็ยังคงไม่ลดละยังพยายามที่จะ บุกมาตีเพื่อยึดคืนพื้นที่นะครับที่ทหารไทยเนี่ยสามารถที่จะยึดพื้นที่อธิปไตยของเราเอาไว้ได้นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้กัมพูชาก็รุกล้ำเข้ามาเป็นเวลานาน ส่วนคลิปนี้นะฮะมีคลิปหนึ่งชาวบ้านถ่ายเอาไว้นะครับ จะได้ยินเสียงจรวด BM21 ยิงใส่ฝั่งพื้นที่ของไทยตั้งแต่ 9 โมงเช้า
โอ้หลังจากปืนใหญ่ถล่มกัน
ฝั่งกัมพูชาเนี่ยยิงเข้ามานะฮะแบบโอ้โหสนั่นเลยนะฮะแถวแถวบริเวณปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทตาเมือนธม
โอ้ โอ้โอ้โอ้ เมนิง BM21 มาอีกแล้ว โอ้หลังจากปืนใหญ่ถล่มกัน โอ้ 9:40อยู่หน้าวัดอยู่หน้าวัดเลย โอ้ โอ้โอ้ ปืนใหญ่ลง โอ้วันนี้ดูเดือดมากครับ ปืนใหญ่ถล่มกันไปถล่มกันมาสนั่นหวั่นไหว กินข้าวเสร็จกำลังจะไปซักผ้า BM21 ลงมารัวๆครับเมื่อกี้ กำลังจะไปซักผ้า BM21
เลยไม่รู้พี่เขาได้ซักผ้าหรือยัง อยู่ๆก็มานี่เห็นไหมฮะ ท่านผู้ชมครับวันนี้เบิร์ตวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปสำรวจตามจุด ที่กระสุนตกนะฮะคือบริเวณที่พักสงฆ์ในหมู่บ้านที่จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งกระสุนปืนคอกับจรวด BM21 ของกัมพูชาเนี่ยตกโดนต้นไม้ทำให้กิ่งไม้เนี่ยหักโค่น และก็สะเก็ดของลูกกระสุนลูกระเบิดยังกระเด็นไปโดนหลังคาแล้วก็กำแพงของห้องน้ำของสำนักสงฆ์ด้วยนะฮะจนพังเสียหาย โชคดีนะฮะที่ไม่มีพระจำวัดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าอพยพไปนะครับก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอันตราย แต่ขณะที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีกำลังสำรวจพื้นที่ความเสียหายที่ที่พักสงฆ์อยู่นะครับ บ่าย 2:58ฮะ จรวด BM21 ของกัมพูชาระดมยิงเข้าไปอีกชุดหนึ่งทีมข่าวของเราก็ต้องรีบวิ่งหนีหาที่กำบังฮะ
โอ้ยังไม่ยอม เฮ้ย
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเร็วเร็วดิ เร็วเร็วเร็ว
นี่แหละฮะชีวิต
อืม
ชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
อยู่ๆนึกจะยิงก็ยิงมาเนี่ยฮะเสียงอ่ะได้ยินแต่ไม่รู้มันจะไปตกตรงไหนก็ต้องหาที่หลบกันก่อน
ค่ะ
จากนั้นทีมข่าวของเราไปเจอชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านฮะชรบนะครับ นำช็อคมาขีดมาแต้มที่เสาไฟฟ้าที่หน้าหมู่บ้าน ก็ถามพี่เขาว่าเอ๊ะพี่ขีดอะไรยังไงเพราะว่าเขาต้องดูแลพื้นที่ให้กับชาวบ้านที่อพยพไป
อ๋อนี่ใช่ไหมคะ
นี่ฮะ
มาขีดเอาไว้
พี่เขาบอกเขานับ เสียงจรวด BM21 ที่ยิงมาตกลงในพื้นที่อำเภอพนมดงรักที่จังหวัดสุรินทร์
อืม
จะได้รู้ว่ายิงมากี่ลูกกี่ลูกวันไหนยิงมาเท่าไหร่อะไรยังไง ไม่ใช่นับคะแนนเสียงเลือกตั้งหรือว่าจดปฏิทินวันที่อะไรกันนะ
ค่ะ
นี่ครับ นับเอาไว้ว่าจรวด BM21 ของกัมพูชาเนี่ยยิงลงมาเนี่ยแต่ละวันแต่ละวันแต่ละชุดเนี่ย กี่ลูกอะไรยังไง โดยถ้าหากจรวดตกลงมา1ชุดจะขีดที่เสาไฟฟ้าไว้1ครั้ง ซึ่งดูจากรอยเสาไฟฟ้าจากการเก็บสถิติตั้งแต่ปะทะกันมานะฮะ ไม่ต่ำกว่า200ขีด ที่มีมากที่สุดเนี่ยคือ14ธันวาคมวันนั้นเนี่ยได้ยิน17ครั้ง ครั้งนี่หมายถึง1ชุด
ค่ะ
1ชุดเนี่ย 30-40 ลูก
อืม
มันต้องเอาไปคูณอีกโอ้โห
แต่อันนี้เป็นแนวคิดใครที่ต้องมา
ก็เพื่อนครับ เขาก็ว่ามาปุ๊บขีดมาปุ๊บขีดไว้ขีดไว้เรานับไปเอ้ามันยิงมาเยอะด้วย
เยอะมากเต็มเสาจะไม่มีที่เขียนละ
ครับมันติด
เฉพาะ14นี่กี่ชุดได้ครับ
โอ้เนี่ย1 2 โอ้10 10อะไร50โอ้15 16 17
17 ชุด
ครับ
อืม
เพราะว่าพอได้ยินเสียงปุ้มปุ้มปุ้มมาแกก็ไปขีดแกจำไว้พอแกปลอดภัยได้สิ้นเสียงแกก็ไปขีด
ค่ะ อา
นั่นน่ะวันนี้ยิงมา1ครั้งแต่ว่าไอ้ครั้งหนึ่งเนี่ยมันตุบปุ๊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 บ
คุณผู้ชมเคยส่งข้อความมาถามเราเหมือนกันพี่อุ๋ยว่าเวลาเรานำเสนอข่าวว่าโอ๊ยทหารกัมพูชายิงเข้ามากี่นัดกี่นัดอย่างเงี้ยเรารู้ได้ยังไง
นับ เนี่ยเขาใช้วิธีนับ
เนี่ย ใช่เขานับ
จากชุดจากเสียงที่ได้ยิน
อืม
เนี่ยเอาพี่เขาขี่จนไม่รู้เสาไฟฟ้าจะเหลือแล้วเนี่ย นี่ยิงมาไม่หยุดเลยอ่ะอย่างวันมีอยู่วันหนึ่งยิงมาทีเดียว17ชุด17 ครั้งอ่ะมีอยู่วันหนึ่งอ่ะวันที่14เนี่ยนะฮะ
จริง อืม ค่ะ
โอ้โห
หนักจริงๆค่ะ ที่บุรีรัมย์เขาก็หนักพี่อุ๋ย
ครับ
ชาวบ้านที่อยู่ที่บ้านกรวดอะค่ะเขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้เขาอพยพไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเหมือนกับกลับบ้านมาได้ กลับบ้านมาได้วันเดียวเอาอพยพอีกรอบ
โอ้โห
คุณยายอายุ79แล้วว่ะก็ต้องเนี่ยอพยพออกจากบ้านกับลูกอะค่ะเดี๋ยวไปดูคลิปนี้นะคะ นี่แหละค่ะคือความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่เสียงจรวด BM21 ดังต่อเนื่องลูกสาวก็ตะโกนเรียกคุณแม่แม่อยู่ไหนเอาหลบเร็วเอาอพยพเอาหนีกันเร็ว ลูกสาวของคุณยายประยงอายุ79ปีต้องตะโกนเรียกอะค่ะ เพราะกลัวว่า BM21 จะตกใส่บ้าน เพราะเราได้ยินเสียงแบบมาถี่ๆเลยนะคะจากคลิปนี้นี่คือในพื้นที่อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ 9:40 น.แล้วคุณผู้ชมคะไอ้ช่วงที่เราได้ยินเสียง BM21 อ่ะ ผู้สื่อข่าวบอกว่ามันก็น่าแปลกใจเนอะในมุมการประชุม GBC ที่จันทบุรีเขาก็ประชุมกันไปคุยกันไป
ครับ
แต่กัมพูชาก็ยิงจรวด BM21 ใส่เราใส่เราใส่เราเรื่อยๆคุณผู้ชมคือ คนก็สงสัยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะแล้วเราจะคุยทำไม
อืม
คุยกันแล้วมันได้อะไรระหว่างคุยกันเนี่ยคุยกันมา3วันแล้วเนี่ยแต่เขาก็ยิงใส่ยิงใส่เราต่อเนื่องเลย น้องออสซี่ดรวีนักข่าวของเราค่ะคุยกับคุณยายประยงคุณยายบอกว่า ตั้งแต่9 โมงเช้ามารัวๆบ่าย 3มาอีกเราก็ต้องยิงตอบโต้คุณยายก็พยายามจะอพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยพอกลับมาได้มาดูทรัพย์สินอ้าวต้องอพยพกันอีกรอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ